การยึดฝาครอบนะครับ อันนี้ฝาครอบ การยึดฝาครอบแต่งนะครับ ที่ถูกวิธีนี้ แต่ส่วนมากเขาจะไปแปะกาวนะครับ แปะกาวหรือเจาะน็อตยึดตรงเนี้ยนะครับ ตรงคาลิปเปอร์ ตรงคาลิปเปอร์ลูกสูบนี่นะ ก็เวลาเราใช้เบรกไป ตรงนี้ก็จะผิดนะ เพราะว่าเราใช้เบรกไปปุ๊บผ้าเบรกก็จะบาง มันก็จะสไลด์ตัวนี้เข้าไปครับ ไอชุดแต่งเรามันก็จะเกยเนี่ย เกยสองข้างนี่ พอเบรกใช้ไปผ้าเบรกบางมันก็ยุบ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 เข้าไป แผ่นของเรามันก็จะมาเกยสองข้างนี่ เกยไปเกยมามันก็จะแอ่นใช่ไหมแอ่น ถ้าเป็นแผ่นพลาสติกมันก็แอ่นแอ่นแอ่นกาวก็หลุด แต่ถ้ายึดน็อตมันก็จะแอ่นจนแตก แต่ถ้าเป็นแผ่นบางคนใช้ยี่ห้อแพงๆหน่อยก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมก็แตกเลยครับ มันก็จะแตก แต่ถ้าเรายึดนะครับ ยึดตรงเนี้ยจะยากหน่อย อาจจะใช้กาวเยอะนะ เพราะมันต่ำนะ อาจจะต้องใช้กาวเยอะ กาวซิลิโคนเยอะหน่อย แต่เราใช้ไปไม่มีหลุดเพราะอะไรเพราะเบรก พอเบรกยุบใช่ไหมครับ เบรกใช้ไปเบรกลด เบรกลดไป ลูกสูบคาลิปเปอร์ก็จะถอยถอยถอย มันก็จะไม่เกี่ยวกันนะเพราะว่าเรายึดตัวนี้นะ แผ่นเราก็จะไม่โก่งแผ่นเราก็อยู่กับที่นะครับ แต่ส่วนมากเขาจะยึดตรงนี้กันนะ แปะกาวหรือยึดน็อตตรงนี้มันก็เข้าไป เราใช้เบรกเป็นเดือนเป็นปีเบรกบาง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  แผ่นแต่งเรามันก็จะเกยนี่ พอเกยนี่มันก็ แอ่นนะแอ่นแตกถ้าเป็นแผ่นพลาสติกก็ แอ่นหลุด แต่ว่าแผ่นอลูมิเนียมก็จะ อันตรายก็จะแตก แตกก็จะไปทิ่มใครอะไรกระเด็นอันตราย นะส่วนมากเขาจะ แปะตรงนี้ผิดนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันพอใช้ผ้าเบรกบางมันจะสไลด์เข้าไป ถ้าเรายึดตรงนี้ยึดยากหน่อยนะครับ แต่มันไม่ขยับ ไอ้ตรงเบรกเขาขยับผ้าเบรกบางก็ไม่เป็นไรครับ แต่ตัวนี้ ถูกต้อง แต่ที่แปะกันมานี่ผิดตรงนี้ แปะตรงนี้ผิดเพราะมันยุบแผ่นเราแผ่นแต่งเราก็จะเกยสองข้างนี้ เนี่ยส่วนมากปัญหาเล็กน้อย แต่คนไม่เข้าใจว่าใช้ไปแล้วทำไมมัน โก่งหลุดหายไปนะครับเนี่ยครับ